กี่นิ้วแว่น
สี่นิ้วครับ
อืมหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สาม
สามเหรอโอเคแว่นได้สติคืนมาแล้ว
ห้าครูโย่งไม่ใช่เหรอหนึ่งบวกหนึ่งต้องได้สองสิ
นี่แปลว่าแว่นยังโดนควบคุมอยู่เลย
เฮ้ยนี่แหละถูกต้องแล้วถ้าแว่นตอบถูกก็ไม่ใช่แว่นแล้วถ้าแว่นตอบถูกนะแปลว่ามันยังโดนควบคุมอยู่
chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทภาคหก ep ห้า เออจริงอย่างที่ครูโย่งพูดนะแว่นตัวจริงต้องตอบผิด
หนึ่งบวกหนึ่งได้สามก็ถูกต้องแล้วไง
เออถูกก็ถูกเพื่อน
อย่างน้อยก็ไม่อุกาอุกาแล้วล่ะ
เอาละนี่หมายความว่าเวลาที่ใครโดนควบคุมเนี่ยเราก็สามารถให้ชัยทรราชใช้ skill ช่วยได้งานนี้ทรราชเป็นพระเอก
เอาภาคก่อนๆยังเป็นตัวประกอบอยู่เลย
เฮ้ยแว่นช่วงที่เองโดนควบคุมเนี่ยจำอะไรได้มั่งหรือเปล่า
ก็เหมือนฝันนะจำได้ลางๆแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้เคยไหมอยู่ในฝันแล้วเราก็ทำอะไรโง่ๆทั้งที่จริงๆเราก็ไม่ได้จะทำแบบนั้นแต่พอตื่นขึ้นมาก็จำได้นิดๆหน่อยๆแบบนี้ไง
อ๋อเวลาที่โดนควบคุมนี่เหมือนกับว่าเราอยู่ในความฝันแล้วก็เคลื่อนไหวตามคำสั่งที่แม่มดเสื้อแดงบอก
นั่นแหละครูโยน่าจะแบบนั้นเลย
เอาล่ะทีนี้เราก็ต้องไปจัดการกับตัวสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ครูโย่งจะไปต่อยครูที่รักเหรอ
ใช่แล้วแว่น
โคตรแมนเลยอะครูโย่งนับถือนับถือต่อยผู้หญิง
จะบ้าเหรอครูพูดเล่นครูก็มีวิธีจัดการแบบผู้ใหญ่อยู่หรอก
ให้พวกเราไปด้วยไหมครับเผื่อเวลาที่เจอคู่ต่อสู้เป็นเด็กนักเรียนน่ะครูจะได้ไม่โดนว่าทำร้ายเด็ก
เออก็ดีนะความคิดดีใช้ได้เลยเป็ดไม่ต้องลงมือเองแต่ปล่อยให้เด็กต่อยกัน
โอ้โหพูดซะเป็นเรื่องน่าเกลียดไปเลย
ทรราชเธอเองก็ต้องไปด้วยนะเผื่อเจอคนที่โดนควบคุมอยู่จะได้ให้เธอใช้ skill
โอ้โหจะได้ร่วมทีมกับทรราช
แล้ว skill พวกเรานี่โคตรขัดแย้งกันเลย
ได้ครับครูโย่งเอาก็เอา
เอาครูใหญ่มาเดินเล่นอะไรแถวนี้รู้สถานการณ์ในโรงเรียนบ้างไหมเนี่ย
สวัสดีครับครูใหญ่
สวัสดีครับครูใหญ่
อุกะอุกะอุกะ
ครูโย่งครูใหญ่พูดว่าอุกะอุกะ
โดนควบคุมแน่ๆ
โอ้โหเป็นระดับถึงครูใหญ่ยังโดนควบคุมได้อีกเหรอ อุกะอุกะอุกะ
เอาไงดีครูโย่งสู้เลยไหม
พลังระดับครูใหญ่นี่ต้องเจอครูเอง
แต่ skill ของครูใหญ่ไม่ใช่สายโจมตีนะครูใหญ่เสกเงิน
นั่นก็ใช่แต่ครูใหญ่แปลงเป็นพญานาคได้
หาจริงเหรอผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครูใหญ่เป็นพญานาค
เธอไม่รู้หรอกทรราชแต่ว่าคนที่อยู่ห้องเดียวกับเป็ดน่ะรู้ทุกคน
จะว่าไปก็เหมือนเคยเห็นพญานาคลอยไปลอยมาในโรงเรียนแต่ไม่รู้เลยว่าเป็นครูใหญ่
งั้นก็รู้ซะโรงเรียนเรามีพญานาคคุ้มครองอยู่แต่ดูลักษณะตอนนี้ไม่น่าจะคุ้มครองอะไรได้แล้วนะ
อูกา อูกา อูกา
แล้วครูโย่งจะสู้ยังไง skill ครูโย่งคือขยายร่างไม่ใช่เหรอนี่มันอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนจะพังเอานะ
เฮ้ยเออจริงด้วยเป็ดพูดถูกอยู่ในโรงเรียนแบบนี้ครูแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าขยายร่างโรงเรียนพังถ้าหดร่างก็สู้ไม่ได้
ครูโย่งงั้นให้ผมจัดการเอง
เฮ้ยงั้นเร็วๆเลยเป็ดถ้าเกิดว่าครูใหญ่แปลงเป็นพญานาคขึ้นมาโรงเรียนก็จะพังเหมือนกัน
อูกา อูกา
เป็ดงั้นครูฝากเธอด้วยโจมตีครูใหญ่ให้งงก่อนแล้วให้ทรราชกระโดดไปดึงสติ
รับทราบครูโย่งเฮ้ยทรราชมายืนหลังข้า
อูกา
เป็ดครูใหญ่จะใช้ skill แล้วเร็วๆเลย
สวัสดีปีใหม่ครูโย่ง
ฮะอะไรนะ
อูกา
โอ้โหยิงกันด้านๆแบบนี้เลยเหรอ
ทรราชจัดการเลย
อ้าวฮืบ
อูกา
โอมดึงความทรงจำ
เป็นไงสำเร็จไหม
อ้าวพวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
โอ้สำเร็จอย่างสวยงาม
ครูใหญ่ได้สติแล้วเมื่อกี้ครูใหญ่โดนควบคุมน่ะ
ผมอย่างผมเนี่ยเหรอโดนควบคุม
โดนควบคุมเต็มๆเลยครูใหญ่อุกะอุกะอุกะเนี่ย
บ้าระดับผมเนี่ยนะจะไปพูดคำแบบนั้นทำไม
แหมอยากถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูจัง
เอ๊รู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้เราจะใช้พลังได้ง่ายขึ้นนะรู้สึกแปลกๆเหมือนมันเข้าที่เข้าทาง
พอดีแหละได้สติมาแล้วใช่ไหมครูใหญ่ผมมีเรื่องจะถาม
ว่าไงเหล่ามาสิ
ครูคนใหม่ที่ชื่อว่าครูที่รักเนี่ยครูใหญ่เอามาจากไหน
เอามาจากไหนเขาก็มาสมัครงานนะสิ
แล้วไม่ดูที่มาที่ไปเลยเหรอประวัติการทำงานหรือว่าบ้านเรือนอาศัยอยู่ที่ไหนอะ
ดูทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เอาครูสอนเด็กนะเราก็ต้องดูประวัติการสอนอะไรก่อนสิรู้ไหมว่าครูคนใหม่ที่ชื่อที่รักเนี่ยเขาเป็นแม่มดเสื้อแดง
แม่มดเสื้อแดง
เออดิตอนนี้วุ่นวายทั่วโรงเรียนแล้วแว่นน่ะก็โดนควบคุมคนแรกเลยให้มาทำร้ายนักเรียนด้วยกัน
เฮ้ยจริงดิโยงแล้วตอนนี้แว่นอยู่ไหน
แว่นไปนอนพักครับเพราะว่าตอนที่โดนควบคุมน่ะแว่นมันใช้ skill มากเกินไปพลังกายแทบไม่เหลือ
แต่ก็ไม่โดนควบคุมแล้ว
อ๋อฝีมือของ skill เธอสินะทรราช
ใช่แล้วครูใหญ่งานนี้ผมเป็นพระเอก
ถ้าแม่มดเสื้อแดงควบคุมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะเดี๋ยวทั้งโรงเรียนมันจะเกิดการต่อสู้กันแล้วแม่มดเสื้อแดงไปไหนแล้ว
เฮ้ยนั่นดิแม่มดเสื้อแดงไปไหนแล้วล่ะ
ครูโย่งครับผมว่าเรา tag team กันสามคนแบบนี้ก็ดีอยู่นะผมโจมตีครูโย่งมาเป็นกระสุนให้ผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยไอ้ทรราช
ทำไมต้องใช้ครูเป็นกระสุนด้วยเนี่ย
ครูโย่งถึกดี
เป็ดถึกนั่นเขาใช้กับควาย
ใช่แล้วครับครูโย่งถึกดี
แน่ยังอีก
แต่ผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะนะครูโย่ง
ทำไมเหรอทรราช
ก็ดูดิครูโย่งเวลาที่เรายืนพร้อมกันสามคนเนี่ยมันเหมือนอะไร
เหมือนอะไรอะครูไม่เข้าใจ
เป็ดนั่งลงดิ
แล้วยังไงต่อทรราช
เหมือนกระจูเลยอ่ะ เป็นไงครูโย่งเห็นด้วยกับผมไหม
เฮ้ยครูไม่เห็นด้วยโอ้ยไอเด็กจินตนาการสูง
ครูโย่งดูสูงตระหง่านมาก
พอเลยจบจบเลิกเลิกเด็กสเปรดเด็กสมัยนี้มันเป็นแบบนี้กันหมดเลยหรือไงวะเนี่ย
ไม่ครับครูโย่งมีผมคนเดียว
เออก็ขอให้เป็นแบบนั้นโอ้ยปวดหัวจริงๆเป็นครูขอให้พวกนี้ว่าแต่แม่มดเสื้อแดงไปไหนแล้วเนี่ยยังไงวันนี้ต้องตามหาให้เจอให้ได้จะประกาศเตือนนักเรียนออกลำโพงก็ไม่ได้เดี๋ยวแตกตื่นแล้วแม่มดเสื้อแดงก็จะรู้ตัวอีกไม่รู้ด้วยว่ามีเวทมนต์ร้ายกาจขนาดไหนต้องเล่นทีเผลออย่างเดียว อ้าวครูดาวเรืองมาทำอะไรคนเดียวอ่ะปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
อุกาอุกา ครูโยงครูดาวเรืองโดนแล้ว
งามไส้แม้แต่ครูดาวเรืองจะโดนควบคุมนี่แปลว่าแม่มดเสื้อแดงมันไม่เลือกเหยื่อเลยสินะ
อุกาอุกาอุกา
เฮ้ยเป็ด skill ของครูดาวเรืองคืออะไรนะ
ไม่ใช่สายโจมตีอ่ะเป็นสายสนับสนุนเสกหางมาเพิ่มพลังให้คนอื่นได้
ทำได้แค่นั้นใช่ไหมไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นอีก
ใช่ถ้าที่รู้ก็คือถึงเลเวล skill จะเพิ่มขึ้นก็แค่เรียกหางเพิ่มขึ้นได้อีกแล้วหางนั้นน่ะก็ไม่ได้เพิ่มพลังให้ตัวเองด้วยเพิ่มให้แต่คนอื่น
ใช่เพราะงั้นถึงแม้ครูดาวเรืองจะถูกควบคุมก็ง่ายเลยดิครูดาวเรืองคุณจะทำอะไรผมได้มาให้รักษาแต่โดยดีซะเถอะ
อุกาอุกา
ทำอะไรครูดาวเรืองเอื้อ
อุกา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 
เอื้อเอื้อเอื้อ ครูดาวเรืองหยุดอุ้ยควรจากหน้ายับยับอยู่แล้วยิ่งยับไปกันใหญ่
อุกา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 
เอื้อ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 
ครูโยงต่อยเลย
ไอ้บ้าเป็ดไม่ได้
ให้ผมใช้กระสุนมนุษย์ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวครูจัดการเอง
อุกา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 
โอ้ยซีโอ้ยแสบแสบพอได้แล้วครูดาวเรืองเดี๋ยวหน้าผมยับ
ยับไปแล้วครูโย่งมันไม่ทันแล้วถ้าครูโย่งไม่ทำให้ครูดาวเรืองอ่อนแอก่อนเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้นะผมก็กลัวโดนข่วนเหมือนกัน
เออรู้แล้วครูกำลังหาวิธีอยู่
ครูโย่งผมว่าเวลานี้
อะไรเป็ดมีข้อเสนออะไรดีๆเหรอ
ผมเคยดูในละครนะผมว่าเวลานี้ครูโย่งต้องจูบ
เป็ดเธอพูดอะไรของเธอ
จริงๆครูโย่งจูบชนะทุกสิ่ง
แต่ครูไม่เคย
อุกาอุกางั้นครูโย่งจะทำยังไง
เออ
อุกา
ก็ได้วะเด็กๆหันหน้าไปทางอื่น
เฮ้อไม่เอาครูโย่งผมอยากดู
โอ้ยเป็ดไม่ได้ครูอาย
ผมเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมาเพราะงั้นผมจะเป็นคนคอยควบคุมดูแล
เอามีงี้ด้วย เออครูดาวเรือง
อุกาอุกาอุกา
เฮ้จูจูจู
อุกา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 
โอ้ยปากปากกูฉีกหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยครูโย่งอย่างกากอ่ะเฮ้ยอุกาอุกา
เฮ้ยครูดาวเรืองเหนื่อยแล้วควรจนเหนื่อย
ครูโย่งเป็นกระสอบทรายที่ดีมากดีละผมจะได้ใช้ skill เลย
รู้งี้ครูยืนเฉยๆให้ข่วนจนเหนื่อยดีกว่า
ถึกจริงๆครูโย่ง ครูโย่งเจ็บมากไหมดาวเรืองขอโทษ
ตัดเล็บซะบ้างนะครูดาวเรืองแต่ไม่เป็นไรหรอกตอนนั้นครูดาวเรืองโดนควบคุมไม่มีสติแค่นี้จิ๊บจิ๊บว่าแต่พอจะจำอะไรได้บ้างไหมครับ
ก็อย่างที่บอกไปค่ะพอครูที่รักเขามาจับหัวของดาวเรืองแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
นั่นแหละตัวจริงเขาก็คือแม่มดเสื้อแดง
แต่จำได้ลางๆประโยคสุดท้ายนี่เหมือนจะบอกว่าให้มาโจมตีครูโย่งแล้วครูที่รักก็จะเริ่มไปควบคุมคนนอกโรงเรียนประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยจะเริ่มไปควบคุมคนนอกโรงเรียนแล้วเหรอแปลว่าตอนนี้น่าจะหนีไปแล้วแต่เราก็มัวแต่ตามหาในโรงเรียนนึกว่ายังอยู่
ครูโย่งครับผมมาแล้ว
เสียงใครอีกแล้วนั่น
ถามเองครับเห็นไอ้เป็ดบอกว่าครูโย่งเจ็บหนักโอ้โหค่อนข้างสาหัสเลยนะเนี่ยจากหน้ายับยับอยู่แล้วตอนนี้ดูไม่ออกเลยว่าหน้าคนด้วยกระดาษทิชชู่
ป๊าดดูมันพูดถึงจะหน้ายับแต่ความรักก็ถาโถมเข้ามาตลอดนะเว้ย
ครูโย่งพูดอะไรอะโคตรเสียวแดกเลยก็เนี่ยแหละครูโย่งผมตามไปถามมาจะให้มารักษาหน้าครูโย่งให้ใช่แล้วพอรู้ว่าจะได้รักษาครูโย่งนี่ผมกินน้ำมาหลายขวดเลยครูโย่งพร้อมหรือยัง
ครูดาวเรืองผมไปก่อนนะไอ้ทรัมป์มันจ้องจะเล่นผมอยู่
ไปไหนครูโย่ง
ไปจากโลกใบนี้